สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เป็นเกมเล่นใบ้คำซึ่งคนเล่นทั้งสองคนจะต้องพูดภาษาไทย ใบ้เป็นภาษาไทยและก็ต้องตอบเป็นภาษาไทย โดยใช้รูปภาพแล้วก็เอามาติดที่หน้าผาก เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ใครจะเล่นเกมชนะ ระหว่าง ก้อย กับสเตฟานโนไปดูกันเลย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราเล่นเกม
ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเป่ายิงฉุบกันนะคะ ว่าใครชนะ ใครชนะคนนั้นใบ้ก่อน โอเค Dobbiamo fare เป่ายิงฉุบ
Va. No, non va perché hai guardato prima, mi dispiace. B, boom, va.
เย้ no
6.
โอเค
Quindi hai vinto tu.
ก้อยชนะนะคะโอเคหลับตาเราได้คำนี้นะคะ หลับตานะหมูเปิดตา จะใบ้แล้วนะ พร้อมไหม
Pronto.
ผลไม้มีหนามเหม็นมากๆ เหม็นก้อยชอบกิน สีเหลือง
Durian.
เก่งมากนี่ <laughs> พูดด้วยก็ได้แหมโอเคติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> วันนี้นะเนี่ยอาโม
Tua, tua.
อ่ะฮะตัวอะไร
Tua แมวแมวใหญ่
แมวใหญ่เหรอ แมวสีอะไร
สีน้ำตาลสัตว์ใหญ่
สัตว์ใหญ่กินอะไร สัตว์กินอะไร
กินกินก้อน
อะไรวะ
กินก้อน
สัตว์ใหญ่กินแมว สัตว์ใหญ่กินคน
กินก้อนแมวใหญ่
แมวใหญ่ไม่รู้ ใครไม่รู้แมวสัตว์ใหญ่สิงโต Leone
No ไม่
Tigre
No
พานด้า
อืม
อะไร
ใช่ปันดา
<laughs> พานด้า แพนด้าแมวเหรอ
อืม
แมว
Per me è un panda colore.
เราทูรอบสองนะคะ
อืม
ไปเซฟานอหลับตา
อืมหลับตา
หลับตา ได้รูปนี้ค่ะ ไป หน้าผากเปียก จริง
อืม
โอเค
อืม
เป็นยานพาหนะ ยานพาหนะ อย่าดูเอาแมวร้องยานพาหนะ ที่ภูเก็ตคุณ เดินทางกับ ยานพาหนะ
Bicicletta.
No ไม่ใช่
รถมอเตอร์ไซค์
เย้
อืม อืม ซา
โอ้ยกดแรง
อืม
อ่ะ อธิบายมา
อืม เครื่องบิน อืมนี่เครื่องบิน อืมบินเร็วเร็ว
เครื่องบินเหรอ
เอ๊ะเครื่องบิน Cosa c'è da ridere?
คุณพูดทำไม
นี่คือเครื่องบิน Eh,
เอาหมอเลย
Una,
นี่คืออะไร
un'astronave aliena.
คืออะไร
È un เครื่องบิน degli alieni.
มันเครื่องบินตรงไหนวะ
Ah,
นี่เป็นคือเลือกรูปที่แบบ ง่ายสุดแล้วนะเนี่ย
คุณไม่เข้าใจ
คุณไม่เข้าใจนี่มันคือ UFO อ้าวอันสุดท้าย ของเซฟานโนเอาหน้าผากเปียกเหมือนเดิม ถึงป้า
อืม
โอเค
อืม
นี่คือผลไม้
อืม
คุณชอบกินผลไม้สีน้ำตาล แห้งๆคุณไปวัดที่ภูเก็ต
นะ นะ
คุณไปวัดที่ภูเก็ตคุณชอบกิน
อืมน้ำเทอร์โมปันเทอร์โมปัน
ไม่ใช่แตงโมปั่นสีแดง
นะ อ่า
อันนี้ ผลไม้ สีน้ำตาล ผลไม้สีน้ำตาลกิน แล้วก็
อ่าเออ
พูดภาษาไทยอะมู
สักรุ่ง
โอเค
ไม่รู้ชื่ออะไร
ชื่อคุณรู้เพราะว่าคุณกินทุกวัน
Prima lettera com'è?
เอ็มเม
Macam!
มะขาม
Ecco,
เย้
ecco.
เอาให้ดูซิมะขามไหม
Ah.
ไป
อืม อืม มี สัตว์ใหญ่มาก
อืม
อืม
สีอะไร
สัตว์มีที่ไทยประเทศไทย
โอเค
อืม
สัตว์ที่เมืองไทยมันมีเยอะนะ สัตว์อะไร สัตว์ยังไง
กินบานาน่า
กินอะไร กินกล้วยเหรอ
กินบานาน่า
อะมอพูดไทย
กินกล้วย
กินกล้วยกับอะไร
ต้นไม้
กินกล้วยกับต้นไม้
อืมใหญ่มาก มีจมูกใหญ่มาก
แบบนี้เหรอ
No ใหญ่ ใหญ่
ยายอีก
ใหญ่
เดี๋ยวร้องยังไงเงี้ยวเงี้ยว อุดอุด
วู้
อ่ะรู้แล้วเพราะว่าฉันเป็นคนตัดภาพเอง ช้างช้างช้าง
อ่า yeah
ช้าง
นี่คือสัตว์ของผม
ชื่ออะไรสัตว์ของคุณชื่ออะไร
ชื่อเจอรี่
โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยเอาให้ดูใกล้ๆสิ โอ้ย
สวัสดีครับ
สัตว์น่ารักจังเลั
สวัสดีคร บ
ยขอบคุณนะคะคุณเซฟานโน
ขอบคุณครับ
ที่มาเล่นเกม ขอบคุณค่ะ อะไรสกปรก ไม่เครียดเนาะทุกคน เซฟานโนก็เล่นไปงงไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาดูกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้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 งด้วยนะคะ บ๊ายบาย